สื่อออนไลน์เนี่ยผมคิดว่าต้องมีเสรีภาพนะครับ การจำกัดเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็ต้องได้สัดส่วนต้องมีเหตุผลนะครับเราจะเห็นได้ว่าเจ้าของแพลตฟอร์มส่วนใหญ่เนี่ยจะให้คุณค่ากับเรื่องเสรีภาพ ดังนั้นถ้าสมมุติว่ารัฐต่างๆจะขอข้อมูลหรือเข้าไปแทรกแซงแล้วเขาเกรงว่าจะไปกระทบกับเสรีภาพนะบางทีเขาก็จะไม่ให้ความร่วมมือ แต่ประเด็นก็คือว่ามันมีอาชญากรรมบางอย่าง หรือบางเรื่องที่มันเป็นความผิดที่อาจจะเห็นตรงกัน เขาก็อาจจะให้ความร่วมมือ อย่างเช่นสมมุติว่าเรื่องที่เป็นเรื่องสิทธิเด็กนะครับ เรื่องเกี่ยวกับภาพโป๊เด็กแบบนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ ก็เป็นการขอความร่วมมือในลักษณะนี้เนี่ยก็จะได้รับความร่วมมือโดยที่อาจจะไม่ได้มีการโต้แย้งหรือว่าเห็นด้วยนะครับ
ค่ะ
หรืออย่างกรณีที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องการหลอกลวงเป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะครับ หรือว่าการหลอกเอาเงินกรณีแอปดูดเงินอะไรต่ออะไรแบบนี้นะครับตอนนี้ของไทยเนี่ยเราก็มีพรกออกมาเป็นพระราชกำหนดป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางไซเบอร์ ซึ่งตรงนี้นะครับผมขออนุญาตชี้ให้เห็นว่าเดิมเนี่ยธนาคารต่างๆก็ไม่กล้าแชร์ข้อมูลกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็คิดว่าการแชร์ข้อมูลเนี่ยมันอาจจะไปละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนะครับแต่ทีนี้เนี่ยจากปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่มันรุนแรงมีการล่อลวงครับแล้วก็ดูดเงินไปเนี่ยมันก็ทำให้มีการประสานกันแบงก์ต่างๆก็มีการแชร์ข้อมูลกันได้เพื่อที่จะเป็นการป้องกันอาชญากรรมตรงนี้เพื่อที่จะลดความเสียหายให้กับประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องที่จะคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลมันก็อาจจะอ่อนลงมาแต่เพื่อที่จะไปคุ้มครองเรื่องทรัพย์สินหรือว่าคุ้มครองสิทธิของประชาชนที่ถูกหลอกลวงอันนี้มันก็มีน้ำหนักมากกว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือสิทธิด้านต่างๆเนี่ยบางทีมันแยกไม่ออกจากกันมันมีหลายเรื่องมากแล้วก็โยงกันอยู่แล้วบางครั้งเราก็จะต้องมาชั่งน้ำหนักว่าสิทธิอะไรที่มีน้ำหนักมากกว่ากันนะครับในบางเรื่องในบางเหตุการณ์บางสถานการณ์
ค่ะ